เอามาลีตายเหรอ มาลี fell off the boat GG ครับ GG เฮ้ยเขาบอกมีคนรู้บอกว่าเกาะมาลีตกมาลีร้องบักจะให้แอดมินเสก
กะเพราหมูกรอบ
ไม่ได้นะไม่ได้นะโดนตรวจสอบนะอย่างเงี้ย บ้าเกมสุดๆยังครับมีบ้าเกมกว่านี้อีก อันนี้ยังธรรมดาอยู่ แล้วผมยังธรรมดาอยู่ พี่ครับผมรู้สึกหมดหวังมากเลยผมเสีย ทุกอย่าง ผมเสียไปทุกอย่างทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งน้องรวมถึงค้อนด้วยแต่ยังดีที่ได้ผมได้ค้อนใหม่มาขอกำลังใจหน่อยครับจากทอ เออ ดี เดี๋ยวกูส่งนัดซีไป
ได้ค่ะ
อายุเท่าไหร่ครับขออนุญาตถามอายุ19ครับ ทอกระดอกมีคนบอกทอกระดอก
ถอกมาละ
รั่วเลยทอ
ทำทงอย่างเฟี้ยวเชื่อแล้วว่ามึงอ่ะมันเปรี้ยว อยากเสิร์ฟหน้าพวกมึงด้วยบะหมี่เกี๊ยวอ่ะ
เพลงเหี้ยอะไรวะ
กลับไปแดกข้าวกับแม่ที่แม่เจียวไปหมั่นเคี้ยว
เออเพลงคุ้นๆว่ะอ๋อเพลงนั้นนี่หว่า Name MT
มายาลาบมายาลาบ
เฮ้ยมายาทาบเออ
เดี๋ยวที
ไม่ยาก
เพลงที่อะไรนะไข่เจียว
มายาลาบ
มายาบ ไอสัตว์มายาบ
ไอ้สัส
โดเนทกี่บาทออก Nether วะ1,000ครับ1,000ออก Nether เลย1,000 ผมออก
เยอะจัง
Nether เลย
ออกเลยอะไม่เสียดายตังค์ด้วยอะ
ใช่ผมออก Nether เลย แล้วฉันจะไม่หันหลังกลับมา
ออกเกม ออกเกมไปนอนเลยอะ
ใช่
รับหน่อยเด็ก
ไหนวะ
มารีมันหาปีกพี่นัทอดได้แล้วชาติเนี้ย
เขาหาปีกแล้วเหรอเขาหาจะไปทำไมเยอะแยะวะเขามาไปทำอะไร
ไม่รู้กูเห็นนี่กูบอกเลยกู
มันมีเพื่ออะไรปีกอะว่าไร้สาระด้วย
อันนี้กู มันเอาไว้บิน
มันเอาไว้บินเฉยๆอะ
แต่ ตอนสู้กูว่าสำคัญอยู่นะเว้ยแบบเอาไว้หนีอะ
ไม่แต่มันมีอันเดียวก็พอป่ะสักอันสองอันอะไรเงี้ย
เออ
มันทำไมต้องมีเยอะขนาดนั้นเลยเหรอเขากลัวอ๋อเขากลัวคนได้เว้ยเขาเคยบอกอยู่เขากลัวคนมาได้
มีเป็นร้อย สะสมอ่ะ อ๋อเก็บ กักกัก
เขากลัวคนมาได้
ไม่แต่กูไปดู กูเรียกว่าสไนไหมกูบ้านเขาไม่ติดป้ายที่กล่องไอ้กล่องเก็บอีกเขาเออ
ใช่เหรอ
เรียกว่าสไนไหมไม่
แต่มันก็เปิดมันเปิดไม่ได้อยู่แล้วนี่ถ้าไม่มีโปรเทคอะ
ไม่แต่เขาจะเอาโพออกไม่ใช่เหรอ
ไอ้ยไม่ได้อยู่ในโปรเทค ไม่รู้อันนี้ไม่รู้
ไม่รู้ไม่
อ๋อเขาจะเอาโพลออกเหรอ
ไม่รู้
ไม่เขาแจกแต่เขาไม่เอาโพลออกหรือเปล่าแต่แบบ
จะเอาไปขายอ๋อเขาจะไปขายเหรอ
ประมาณแบบหลังจากนี้มันต้องซื้อเอาถ้ามึงอยากใช้โพลหรือเปล่า
มัน ผมก็ไม่เห็นเพราะ เชี่ย ก็มันอยู่นะถ้างั้นนะ ก็ลุ้นดีอะ พูดเยอะๆผมชอบไม่ผมแบบมันเยอะไปมันก็ไม่ได้อะไรแต่ถ้าเกิดขายก็มันก็เป็นได้อยู่
เออถ้าเอาไปขายก็พอรู้เรื่องอยู่แต่คือเขาเอาไว้เก็บไง
เออแต่ เออมันจะมีปัจจัยไหนบ้างวะถ้าเรา
ก็กักไง
มันมี อะไรอีกวะถ้าเกิดแบบไม่กักอะแบบมันแบบเอาทำประโยชน์ได้ไหมมีอะไรท่าเยอะ
เยอะเหรอให้เก็บให้เพื่อน
เพื่อโค้ดเนี่ย
ไม่ก็ถ้าสมมติว่าตายก็ทำก็จะได้แบบมีสำรอง แต่ผมมีแค่นี้
ๆมันก็ดูไม่ค่อยเข้าท่าเท่าไหร่ พี่คิวมีปีกพี่คิวมีปีก6ไปถึง8อันโอ้มันเอาไปทำอะไรวะ
แต่ผมไม่มี
กูก็ว่าอยู่ทำไมกูหาไม่เจอ
มัน ไม่คือ มันจะเรียกว่าเทกันไม่ได้เขาเพราะใส่มันจะใส่ได้ทีละอันอะมันจะใส่ทีเดียว10เป็น10อันก็ไม่ได้ปะ มันเท่ไม่ได้เว้ยคนดูมันใส่ได้ทีละอันอะ แม่งกลายเป็นแมลงเม่าแมลงทับเลยมั้งใส่ทีละหลายอันอะ
ดูมันพูดดิ
เออ
แมลงทับพ่อมึง
มันเอาไปทำอะไรวะ เฮ้ยเพื่อว่าเพื่อนอย่างนี้คืออะไรวะ เอาไปขาย เออนั่นนะช่างมันช่างเขาเหอะผมชิวๆอะ
เอาไอ้สัตว์เอาไอ้สัตว์เอ้ยตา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 ย
เฮ้ย Golden Apple กูจะเสร็จแล้วอะ
สายฟ้าแม่งน่ารำคาญสัตว์เลยเฮีย
เอามาลีตายเหรอ มาลี fell off the world GG ครับ GG GG ครับมาลี
ไอ้
ปีกพังไอ้เหี้ย
ไอ้พิมพ์
กูว่า
ไม่
ของตามทันละ
แล้ว
ปีกไม่ได้พังเปิดถือเกาะอยู่เว้ยถือเกาะแล้ว
ที่ขวา
ไม่มือซ้ายถือเกาะใช่ไหมมือขวาถือพลุแล้วก็ใส่ปีกอ้ยู่แล้วบินใช่ไหมขี้ขวาพลุไปเรื่อยๆแล้วพลุแม่งหมด
เออ โอ ไอ้เหี้ย
ต้องใส่เกาะแทนแล้วก็ล่วง
เว้ย
เอาของตามทันแล้วเว้ย
เพิ่งได้เวลมาแบบตักตกตายอีกแล้ว
เมมเมม เศร้าเลยอ่ะไอ้เหี้ย
เออ จะเป็นกูก็หัวร้อนด้วยเวยถ้าเกิดโดนอย่างนั้นอะ
กูก็เกือบเศร้านะไอ้เหี้ย กูตายนะดีนะไอ้บอสอยู่ด้วยนะเก็บของกูได้
เนี่ยสรุปเวลาตายมันอะไรช่องไหนมันหายบ้างวะพี่
หายหมดยกเว้น3 ช่องแรกในสล็อต
อ่า
กับชุดเกราะ
กับ ช่องชุดเกาะ
กับชุดเกราะ
อ๋อคือคนดูมันไม่ได้โม้ใช่ไหมกรณีนะ
ไม่กู
โอเค
test ตายไปแล้ว
โอเค
กูลองตายแล้วไง
ได้กี่ก้อนแล้วครับได้31 เองครับขาดอีก 33
พี่คิวเขามีปีกเยอะมากแล้วเขาก็เอาไปแจกเซิร์ฟธรรมดาด้วย
ไม่มันของมันไม่เชื่อมกันไม่ใช่เหรอ
เชื่อมเอาไป
เชื่อมเชื่อม
อุ้ยบอสของตกของตก
เข้าไปขายอ่ะ
โอเค เอาไปขายยังไงวะ
ทำไมของตกอ่ะ
มาขายยังไง
ขายก็เอาเอ
ขายในตลาดโลกอ่ะ
เอเนี่ย
ไม่ใช่มัน
ไม่เชื่อมกัน
มาเชื่อมกัน
ไม่เชื่อมใช่เหรอตลาดโลกอะนะ
เชื่อม
เชื่อมเชื่อมเชื่อมกูยังเห็นของพี่ยอก
เชื่อมเหรอ
กูเห็นพี่ยอขายอยู่เลย
ขายเลย ของพี่ยอกอ่ะขายอ่ะ
น่าเชื่อมแค่ตลาดโลกปะ
เออเชื่อมแค่ตลาดโลก
เย้เป็นไงฟิล์มกูหลบหลังมึงอ่ะ
เนี่ย
เท่จัดอ่ะไอ
เสื้อไอ้ตาตก งอมจัดมาลีเอ้า เฮ้ยเขาบอกมีคนรู้บอกว่าเกาะมาลีตก
ใช่เกาะเพราะว่าเขาไม่ได้เอาเกาะ น่าเสียดายกับปีก
เออเสื้ อตก
คืออะไรเขาไม่มี
น่า
เสื้อตก
อะไรนะ
คือมันจะ save
อ๋อชุดเกาะก็อ๋อมันอยู่ในมือนี่ว่ะเออว่ะ
แค่ เออ ใช่มันอยู่ในมือซ้ายด้วยมันเลยร่วงไง
ใช่
ไอ้เหี้ยชิบหายแล้วไงล่ะ
เฮีย ของทันแล้ววะ
ไอ้เหี้ย
<laughs> ของทันแล้ววะ
พอมีหวังอยู่อย่างเงี้ยเกาะเทพหายแต่กางเกงอะไรพวกนี้เขาก็โหดไม่ใช่หรอโหดไหม
โอ้ แต่เสื้อมันถึกกว่าไง
เขาตีแป๊บเดียวก็ได้แล้วมั้ง
เสื้อ
เขาตีเสื้อเยอะ
เสื้อสุดท้ายมันก็คือตีกลาง
ร้องเลยงอมเลย ไอ้เหี้ย เดี๋ยวมันจะบินเล่นในไรซ่าใช้ไปก็
พี่นัทเดี๋ยวพี่ต้องมานี่แหละพี่ต้องมาตีผมเรื่อยๆแล้วผมจะปั๊ม defense ว่ะ
ได้เดี๋ยวตีให้
มันไม่เจอแล้วตรงนี้วายอะไรบอส
13
ได้อยู่เนาะ
ไว้ตายแล้วครับสักปลาครับแล้วไปดูคลองเตย
เฮ้ยเฮ้ยตะอูอังยิงกาลาชิงบาดาบาเฮงโก
อย่ากลับมาเล่นวันเดียวของตกเลยเหรอวะ
<laughs>
<laughs> ไอ้เหี้ย
หมวกเขามี ทิกเตอร์โอ้ยแต่เขาก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะเว้ยพี่นัท
พอๆของกูหมวกจะเป็นอะไรนะติดไฟ
พวกเรา
สะท้อนแค่นั้นแหละของกูอะไม่มีเฮียอะไร
โหดแต่เสื้ออย่างอื่นเฉยๆเขาบอก
อืมเออเสื้อเขา เอ็นชาร์จเยอะอยู่
อุ้ยรองเท้าเวอร์อยู่นะ
แต่รองเท้าติด buff ง่ายอยู่กูก็ได้ buff มาเยอะเลย
รองเท้าเวอร์อยู่ โอ้ย
คิดอยู่คิดอยู่นี่ว่าตกจากที่สูงทำ damage เนี่ยกูจะ ถอนดีไหมวะ
ว่าดีนะพี่นัทมันเอาไว้น่ารำคาญอ่ะ
มันก็ดีอยู่นะ
มันน่ารำคาญแบบสมมติพี่ล่วงมาใช่ไหมแล้วก็มีคนอยู่ใกล้ๆลอยที่อย่างเงี้ยกระเด็น
เอาคือมันกระเด็นเหรอ
ไม่มันทำ damage เฉยๆนะทำ damage นะแต่ ไม่น่ากระเด็น
เหมือน
มันก็ดู
ตัวพี่เจนเป็นเอ็นวิวอ่ะมันจะแรงตามความสูงหรือเปล่า
มันก็ดูน่ารำคาญอยู่ดีเว้ยมันไม่ได้โดนหัวเป๊ะๆเว้ยฟิล์มแค่คนยืนใกล้ๆอ่ะ
วงกว้างเหรอ่ะ
เออในระยะ
กี่บล็อกวะ
เอฟเฟกต์กูอะ ไม่ชัวร์
แต่กูผมว่ามันก็ดีนะพี่แต่เอาไว้เป็นตัวเลือกตัวสุดท้ายก็ได้
เอาไว้มันก็ดีอ่ะเออมีก็ดีไม่มีก็ไม่เป็นไร
เป็นตัวเลือกสุดท้ายก็ได้
หิวข้าวอ่ะ
แดกดิพูดเต็มที่อะไรพูดแล้วจะอิ่มไหม
ไม่ได้กินข้าวเลย สั่งอะไรกินดีวะ
เมื่อวานสั่งอะไรไป กะเพราหมูกรอบ
มาลีร้องบักจะให้แอดมินเสก ไม่ได้นะไม่ได้นะโดนตรวจสอบนะอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ยกูสงสารก็สงสารเลยตอนเขาทำของตกแต่กูจะสมน้ำหน้ากูก็อยากสมน้ำหน้าว่ะไอ้เหี้ย
เออ
เฮ้ย ถือเกาะมือซ้าย
อาจจะสลับไปโดนหรือเปล่า นั่งร้องไห้แล้ว
ไม่คือมือขวามันปีกใช่ไหม
อืม
เอ้ยเกาะเสื้อก็ไม่ได้เก่งอะไรเลย
เหรอ เอาไปบริจาคให้เขาไหมกูเอาชุดนี้ไปให้เขาปะ
เออเสื้อตรงเกาะก็ไม่ได้ดีเลยไม่มีสีทองด้วย
เดี๋ยวกูจะ enchant มาอยู่แล้วกูเอานี้ไปให้เขาจบๆเลยไหม เนี่ย
เอาของมึงมาดูดิฟิล์ม
มันมีแค่ protect อะเอาง่ายๆอะแล้วมันก็มีแผดเผาอะเพราะกูจะทำไม่อยู่แล้วไง
อ๋ออันเนี้ยเหรอ
get ปะเออกูจะทำไม่อยู่แล้วอะ
เก็บไว้เชื่อกูเก็บไว้เก็บไว้
เก็บไว้เหรอ
เอาไปขูดเวลออกแล้วเอาไอ้เหี้ยเนี่ยไป enchant ให้ได้ buff รองดีๆแล้วก็เอาไปใส่กับเสื้อหลักอันใหม่
โอ้เป็นเนาะ สวัสดีครับสวัสดี
เก็บไว้ก่อนเชื่อกูเชื่อกูกูเปลือง netherite มาก
จัดไป
เฮ้ยเอฟเฟกต์เขาประมาณกี่อันวะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดอันเลยเหรอ
แต่มันเป็นเกาะที่เปลืองจริง
นะพี่เห็นเสื้อไหมไม่มัน7อันเพราะว่ามันไม่ได้มีอันที่ดี
ดาบผมเอฟเฟกต์9 อันนะพี่
แต่มัน มีรองเท้าอ่ะ รองเท้าเขา1 2 3 4 5 6 7 7อันมีสีทอง2อันอะไอ้เหี้ยอันเนี้ยเบอร์วาเบอร์เบอร์จะ
เชี่ย
งั้นกูทำห้าอันก็พอแล้วมั้งห้า
อืม อุ้ยเชี่ยรองเท้าเขาทำเวอร์สัตว์เลยว่ะทำได้ไงวะ เฮ้ยเชี่ยรองเท้าเวอร์จริง
ไม่รองเท้ามัน drop ง่ายเว้ยบอสกูลองแล้ว
เฮ้ยมัน drop ง่ายก็จริงเว้ยแต่มันเอาสี
สีมันอันนี้เกินเหรอแรเกินเหรอ
เออมันมีสีทอง2อันสีเหลือง1อันสีฟ้า2
ไม่เป็นไร
ของมันดูมัน กูรวมทอง2อันกูทำอะไรต่อไม่ได้กูรวมกูมีอันเดียวกูยัง
อย่าฝัดเม้นใช่ครับ
รับหน่อย
สีทองเยอะ
สีทองเยอะจริง
เฮ้ยพี่นัทระบาพี่ไอสัตว์
โง่จริงเลย
ครับผม
มาลีจะเสกของ
มาเลยไอ้ตา
ไม่ได้ครับไม่ได้นะ
หมูป่าข้าง
อันนี้พิมพ์
คืออะไร ได้มากี่อันอะ อุ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วเอาว่าจะเอาสัก64อันอะ
แปดอัน เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวหาช่วย ที่กูจะพังวะ
ของผมมันได้เรื่อยๆที่ขุดผมอะ reforge 10ไม่ใช่เหรอพี่จะพังได้ไงวะ
อันนั้นดาบ
อ้าวไอสัตว์ แล้วของผมดีกว่า
<laughs> ก็ของกูดาบ
ผมที่ขุด reforge 9ไอ้เหี้ย เกาะมาลีตกแล้วผมดูแล้วผมดู แล้ว เป็นชาร์จโล่ได้ด้วยเหรอ
ได้ mending unbreak
อ๋อ
ก็เปลืองแต่ถ้ารวยก็ทำ
ก็สวยมันก็เรืองแสงนิดนึงอะนะก็เราสวยอะ
ก็
ก็ทนดิ unbreak สำคัญอยู่โล่น่ะ
กูมีแต่แอนเบรก
ถ้าจะขุดแล้วไม่เก็บนะ
กูของเต็มไหมเฮียกูเอาเวลไง
พี่นัทพี่มาตีผมรัวๆดิ
ได้
ไอ้บอสเราลองทำแผนการชั่วร้ายไหมเราเอาของไปเก็บแล้วเราก็แบบหาแบบโดนไฟไหม้ตายโดดตายอะไรเงี้ยให้เขาเวอร์เวอร์อะ
แล้วเกราะอย่างโหดตัน 5 ออฟ
คือ ตีเลยตีเลยพี่นัทตีรัวๆเลย
เฮีย
โอ้ยมันติดอันนี้วะติดเกาะมึงอะ
ทำไมกูกระเด็นขนาดนี้
knockback เหรอ
ดอทปะ
ของมารีโหลดแล้ว
ไม่ใช่
ไม่ไอ
รีบๆฟาร์มแล้วได้เลยครับ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ ของมึงมีสะท้อนด้วยใช่ปะเกาะมึง
พี่นัท พี่นัท พี่นัทพี่ตีผมพี่เจ็บกว่าผมอีกเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ไม่มีสะท้อนพี่ก็มันมีแค่นั่นไงไอ้ที่พี่บอกอะตัดสินอะ
เออนั่นแหละของดีเลย
เบรกเบรกเบรก เดี๋ยวนะมาหนึ่งรีเลือดรีเลือดรีเลือดพี่นัทแดกนี่อะ
อ๋อของกูมันติด Wither ด้วยนี่วะ
ติด Wither คืออะไรคือพี่ติด Wither เหรอ
อืม
ความคิดดีให้พี่มันดีได้ใจว่างั้นนะ แบบเราแกล้งตายไอ้อะ
เฮ้ย พี่นัทพี่ทำอะไรอะทำไมผมตีช้า
ก็ของกูมันมีตีช้า
อ๋อเหรอ
อืม
มันก็น่าได้มันก็น่าได้
ตีตีตีช้ากับอะไรไม่รู้อะจำไม่ได้
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงดูเลือดกูด้วยเฮ้ย
ดียัง
มาหนึ่งมาหนึ่ง รอเต็มก่อน ไอ้นี่ตีเล่นเลยอาหารจะหมดแล้วอะ อ่ะ
เกาะใหม่มันดีจัดแต่มันไม่รู้อ้าวชิบหายละ
ตีดิ
ชิบหายแล้วม้าเหนือก็เดิมเหรอวะ
ถ้าธนูแรงปะวะ
โว้โว้
คืออะไรวะ
อะไร
ธนูโคตรแรงไอ้พี่นัท
ธนูพี่มีอะไรบ้างวะ
พ่อมึงแรงชิบหาย
เฮ้ยผมอยากลองธนูกูบ้างอ่ะกูอยากลองธนูกูบ้างกูไม่เคยยิงคนเลย
ของกูมี อัศนี Hunter แล้วก็ไรวิญญาณอะมันติดอะไรไม่รู้ไรวิญญาณ
อัศนี hunter อัศนี hunter คืออะไรวะ
Hunter น่าจะเป็นยิงแรงขึ้นมั้ง
ไหนพี่ลองมาหาผมได้ไหมผมอยากลองอ่ะ ผมว่าธนูผมน่า
GP ดิ
จะคือกันอ่ะน่าจะแบบ
เฮ้ยกู TP อยู่ เอ้ากูเอาธนูตีแล้ว <laughs> ไอ้บอสติดสายฟ้าไอ้สัส
สายฟ้า
ไอ้เหี้ย
ปัญญาอ่อนนี่
ลองดูนะพี่ลองดูนะ เดี๋ยวเคลียร์ map กัน อ่ะเคลียร์ map ให้โดนเจนเนตอะไรสักอันหนึ่งสิอ่ะ
เชี่ยมันไม่เจอเนี่ยเลย
<laughs> จะเจอไหมวะไอ้เหี้ย
ชั้น22เลยเหรอไม่อยู่สักประมาณ15ป่ะ
12ว่าต่ำไปไหม
คืออะไรวะ
12 ต่ำไป
วาย
อ๋อตรงนี้มัน Y12 เหรอ
ใช่
อืม
ฟิล์มดูพิกัดไม่ได้เลย
เนี่ย เออกูดูพิกัดไม่ได้ F3 ไม่ได้
เนี่ย
อ่ะลองนี่พี่นัทเจอเหรอ
ไอฟิล์ม เนี่ยเนี่ย
มันไม่ drop 2อันวะ มาถือว่าโชคลางเรามีละ มาเราลองยิงกันนะ แรงปะ
แรงอยู่นะ
ประมาณ 6-7 นัดตาย ง้างสุดอะ
เออใช่ใช่
ลองไหมบอส
คอมมันนัดแรงกว่า
แต่ไอ้บอสถึกว่ะเออขอบอสมันเนี่ยชุดมันมีแก้ทางกันเว้ยไอ้เหี้ยเนาะ
คอมมันนัดแรงกว่า
ชุดหรือเปล่ามันแก้ทางชุดหรือเปล่า
เออมันมี
ไม่รู้อะแต่ค
ลองไหม
การแก้ทางกันเว้ย
อมมันนัดยิงกูแป๊บเดียวเลยกูจะตาย
แล้ว
ฟิล์มลองไหม
ขอลองของเอาพี่บัฟพี่นัทมาดูได้ไหมเอาพี่นัทลองยิงผมอ่ะ เนี่ยผมไม่ได้ยิงกูมันก็พอๆกับกูนะ
ไหนยิงกูดิพี่นัท
ของมันประมาณ 6-7 ทีเหมือนกันเลย
เนี่ยกูเจ็บกับฟิล์มเยอะเลยเว้ย
ใช่เหรอมันมี buff แก้ทางกันแน่เลยว่ะกูว่า
ตายเนี่ย
อืม
ไม่งั้นเราขอดู buff ได้ไหมมันเป็นยังไงวะ เฟรมนักล่าอ๋อมันมีนักล่า strike ของผมมันเอฟเฟกต์เยอะกว่าพี่แต่ไม่รู้มันเก่งกว่าหรือเปล่าอ่ะ
อืม
พี่นัทไม่ตกขาปะ
มีกับ
มาเลย
เนี่ย เฮ้ยพี่นัทไม่ติดไฟเหรอ
ยากันไฟ
กินยากันไป
เนี่ยเรื่องยิงไอ้บอสแรงกันนะ อะไรวะมันสุ่มทีเหรอวะ
สุ่มสุ่ม damage ไม่เท่ากันนะเว้ยบางที
อ๋อแต่ละ